สวัสดีครับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะนำมาเล่าเกี่ยวกับ ปรัชญานะครับที่ฟังมาอีกทีจากอาจารย์สมภารพรหมทานะครับเกี่ยวกับ ความหมายของ อิทัปปัจจยตาและก็ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ว่า ท่านเล่าถึงการใช้คำใน ภาษาอังกฤษเพื่อจะสอนนักเรียน ฝรั่งเนี่ย เขา บัญญัติคำที่จะใช้ อธิบาย คำว่า อิทัปปัจจยตากับปฏิจจสมุปบาทอย่างน่าสนใจก็คือ เขาจะใช้คำว่า ทฤษฎีทั่วไปของอิทัปปัจจยตาและก็ทฤษฎีจำเพาะ ของอิทัปปัจจยตานะครับ ทฤษฎีทั่วไปของอิทัปปัจจยตาเขาจะใช้คำว่า general theory of causality causality ก็มาจากคำว่ารากศัพท์ก็คือ cause รากศัพท์ก็คือคำเดียวกับ because ซึ่งในความหมายว่าเป็นเหตุเป็นผลนะครับ อันนี้ก็จะใช้สำหรับอธิบาย อิทัปปัจจยตา แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันจะเป็น สิ่งที่จำเพาะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ อิทัปปัจจยตาเนี่ยเขาจะใช้คำว่า special theory of causality ในความหมายก็คือ อิทัปปัจจยตาเนี่ยมันจะมีความหมายว่า สิ่งที่อาศัย กัน และกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็รวมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ต้นไม้ก้อนหินก้อนกรวดทรายภูเขาแม่น้ำ โลกจักรวาล มนุษย์ หรือแม้กระทั่งจิตใจนะครับอันนี้คือคลุมทั้งหมด แต่ถ้าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของอิทัปปัจจยตา เขาก็จะใช้คำว่า special theory of causality ก็คือมุ่งในทางของจิตใจนะครับ พุทธองค์ก็จะ ตรัสสอนว่า ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมีอยู่ 12 อย่างด้วยกันก็คือ มีองค์ 12 นะครับก็คือมี วิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติ ชรามรณะอันนี้คือไล่จากหัวไปหางก็คืออวิชชาเป็นหัวนะครับไล่ไปถึงหางก็คือชรามรณะ ก็คือเมื่อเกิดอวิชชาก็มีเป็นเหตุให้เกิดสังขารสังขารเป็น ปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนะครับ แต่ถ้าไล่ในทางกลับกันจากหางไปหัวก็จะเป็น เมื่อชาติดับชรามรณะก็ดับเมื่อภพดับชาติก็ดับอุปาทานดับ ภพก็ดับตัณหาดับอุปาทานก็ดับ เมื่อ จนกระทั่งไปถึงอวิชชาอวิชชาดับก็ทุกอย่างก็ดับ ครับ แล้วก็มีคำอธิบายที่น่าสนใจของ พระพุทธสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์พอ.ประยุทธ์ประยุทโตนะครับก็คือ ท่านอธิบายว่าการเกิดของกิเลสต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้น ที่ อวิชชาแล้วก็ไล่ไปตามลำดับทั้งหมด กิเลสหลายๆตัวเนี่ย อาจจะเกิด ขึ้นพร้อมกันก็ได้ ครับ คือเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันมีอวิชชาเป็นพื้นอยู่แล้ว พอสมมติว่าเราเจอ อะไรสวยๆงามๆเนี่ยเราก็จะรู้สึก พอใจก็จะเกิดตัณหา เกิดความอยากได้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือ อวิชชาและก็ตัณหานะมันเหมือนกับว่ามันเกิด ขึ้นพร้อมๆกันนะครับในความหมายอย่างนี้แล้วก็ถ้าเรามีปัญญาที่รู้ทันเนี่ย มันก็ไม่เปิดโอกาสให้อวิชชา ได้ทำงานแล้วก็ตัณหาก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าท่านเล่าว่า ถ้าเรา มุ่งที่จะ ไล่ไปตามลำดับทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดความสับสนมันจะเกิด ความไม่เข้าใจนะครับเกิดความงงขึ้นมาได้นะครับท่านก็เลยเล่าเปรียบเทียบว่า เหมือนกับเราปลูก มะม่วงเนี่ย ที่ เหตุ อันแรกๆก็คือเมล็ดของมะม่วงแล้วก็ตอนหลังก็มาเป็นต้นใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่เป็นทฤษฎีเหตุเดียวผลเดียวว่า เหตุก็คือเม็ดมะม่วงผลก็คือต้นมะม่วง จริงๆแล้วเหตุก็คือเม็ดมะม่วงด้วย ความชื้นด้วยน้ำด้วยอุณหภูมิด้วยปุ๋ยด้วยแสงอาทิตย์ด้วยนะฮะการอธิบายของ ปฏิจจสมุปบาท ที่เริ่มด้วยต้นด้วยอวิชชาเนี่ยท่านก็ว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นคำอธิบายที่น่าสนใจนะครับ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้ชัด อีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่พระพุทธองค์นำมาสอนก็คือเกี่ยวกับทางด้านจิตใจนะครับเข้าใจคำว่าปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าเป็นอิทัปปัจจยตาเนี่ยก็คือรวมทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเป็นวัตถุ ไม่ว่าเป็นเรื่องของด้านจิตใจนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องจิตใจแล้วก็อิทัปปัจจยตา เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุ รวมทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งจิตใจนะครับจาก การตรัสของพระพุทธองค์ ในส่วนตรงนี้นะครับ คำอธิบายอิทัปปัจจยตาที่เป็นภาษาบาลีนะครับ ก็จะมี คำว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป